ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับคิวในเกม Identity V แล้วแน่นอนนะคะในคลิปนี้เนี่ยคิวจะมารีวิว skin ของคุณซองจู อ่าแน่นอนว่าไงจ๊ะสาวๆ พร้อมที่จะโดนฟาดกันหรือยังจ๊ะ พร้อมแล้วค่ะพ่อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าค่ะทุกคนว่า skin คุณซองจูในเกมเนี่ยจะเท่ขนาดไหน Let's go ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ ทดาได้ห้องเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้หาห้องไวมากๆเลย อาจจะเป็นเพราะว่ามี skin ใหม่เข้ามาแล้วก็เพิ่ง re-season นะ ไหนมาดูกันสิว่าตัวละครฝั่งเซอร์เข้าตัวอะไรกันมาบ้าง มีนักบินกองทัพ อุ๊ย ดอนกับกิลด้า เฮ้ยพอดีเลยอะเราก็เอา skin ซองจูมาเข้าคู่กับเซอร์พอดีเลยแก แต่นี่บอกดักไว้ก่อนนะคิวเล่นแจ็คไม่เก่งนะ เพราะฉะนั้นถ้ามีหมอกว่าวบ้างอะไรบ้าง มันเป็นเรื่องตกกะปิของเด้อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้จะหมอกว่าวไปกี่รอบ <laughs> เอาละโหลดเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยกับ map map เอ้ยทำไมมันโหลดช้าจังเลยอะมาแล้วโบสถ์สีชาติ ตกใจหมดเลยนึกว่าเกมหลุดไอ้บ้าเอ้ย จังหวะนี้ค่ะ สาวเท้าได้สาวเท้าเอาค่ะ มีเซอร์อยู่ตรงหน้าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เอาหูขึ้นแล้ว เฮ้ยคิวรู้ว่าเขาต้องเกิดข้างหน้าแน่ๆแต่จะมาเจอกันไวขนาดนี้ไม่ได้มีการกด emote หลอกล่อกันหนึ่งที แสดงว่าเธอมั่นใจมากสินะว่าจะไม่ล้มภายในห้าเครื่องแรกนะมากด emote ใส่ฉันแบบนี้เนี่ยฮะ คิดว่าจะหนีไปไหนได้ไกลอย่างนั้นน่ะเหรอกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะเด็กตัวดี กลับมาให้คุณซองจูผู้นี้ฟาดให้หลังลายซะดีๆมานี่เลยอ้าว <laughs> ยิงปืนติดขื่อไปหนึ่ง อี เอ สมน้ำหน้าทำใจเถอะนะน้องนะ ไม่สวยก็ต้องตุยไวเป็นเรื่องธรรมดามานี่เลยเอาเก้าอี้ตรงไหนดีนะ เอาข้างหน้าเลยแล้วกันเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะเมื่อกี้ฉันหล่นเฉยๆหรอกนะเออจ้าจ้าฝากเก่งฝากแล้วเอาคืนด้วยเด้อลูก แล้วก็โอ้ยตรงนั้นนั่นมันลูก้าด้วยนะ ลูก้าจัง จะปั่นสบายเกินไปแล้วหรือเปล่าเรานะฮะ อันนี้ก็คงจะปล่อยตัวปั่นไปไม่ได้นะคะทุกคน มาไล่ที่เขาก่อนมันมีตัวปั่นทั้งสองตัวตาเนี้ยเดี๋ยวเครื่องมันไวเกินอึพังไปก่อนเลยแล้วกัน เอาล่ะเรียบร้อยแล้วก็วางปีๆไปตรงนี้หนึ่งเอ้ยยังไม่มีคนมาช่วยนักบินกองทัพเลยอะปล่อยตายปะวะ ยังไงวะเนี่ยปล่อยไม่ปล่อยไม่รู้แหละเอาตัวปั่นก่อนแล้วกันยังไงเครื่องมันก็ไม่ทันอยู่แล้วล้มไว้นี่นะอ้าวว่าไงน้องลูก้าจะกลับมาปั่นอีกแล้วเหรอคิดว่าพี่ไม่เห็นเหรอจ๊ะพี่เห็นหนูนะหนูจะไปไหนเล่า เฮ้ยเขาช่วยกันไปแล้วว่าทันเฟสหรือเปล่าวะคิวไม่ได้ดูนะเมื่อกี้ว่าจะดูลูก้าแต่ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องเอ้ยโดนช็อตไข่เฮ้ยน้องจะวิ่งเข้าไปอย่าไปน้องทันปะวะทันหรือเปล่าเออทันด้วย เออแล้วไปแล้วไปมาจับไปนั่งกันเลยดีกว่าน้องลูก้าจังเอานั่งตรงนี้ละกันเก้าอี้มันใกล้ดีเนาะไปเลยค่ะลูกนั่งพักตรงเก้าอี้ตรงนี้ไปก่อนเลยนะจ๊ะแล้วก็อีกสองคนอยู่ไหนวะ เอออะอะเห็นนะตาวิเศษเห็นนะพวกดูจะมาแอบจกตับกันอย่างนี้ไม่ได้นะลูกแย่แล้วฉันบอกแล้วว่าอย่ามาฮิวตรงนี้นะเธอก็ไม่ฟังฉันน่ะใช่แล้วทำไมเราถึงไม่ฟังเพื่อนฮะจะไปไหนดอนโอ้โหพุ่งเหลาไปนู่นแล้วเฮ้ยนายเดี๋ยวรอฉันด้วยสิเดินตามไม่ทันเลยเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยถึงเปล่าวะอ้าวชิบหายตีเก้าอี้ไปหนึ่ง อี เอ ลูก้าไปทางนั้นนะแล้วก็ ไข่ช้ำไปหมดแล้วไอ้ดอนเอ้ยแล้วอะไรวะเดี๋ยวเพื่อนอุตส่าห์ชนยื้อเวลาให้ยังไม่รีบฉีกไปอีกลูก้าลูกขอเรียกแผลน้องดอนไปก่อนแล้วกันนะเขาฉีกมาแถวนี้แหละเอ๊ะฉันเห็นรอยเท้าเธอน่ะเธอหนีฉันไม่พ้นหรอกนะลูก้าจังฉันบอกว่า <laughs> ยังอุตส่าห์เดินมาโดนไม้เขาอีกบ้าบอคอหมูย่างมากไปแต่คิดว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วทุกคนหมอกในมือเราก็กำลังจะมาแล้วจะมาเป็นสามสองหนึ่งศูนย์หมอกมาแล้วจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเออสวยเลยค่ะเอาล่ะจับนั่งเฟสสองแบบเก๋ๆมานี่มาลูกมาอืมไหนๆก็ไหนๆแล้วก็นั่งเก้าอี้ใกล้ๆตรงนี้แล้วกันนะลูกนักบินกองทัพก็ปั่นอยู่ตรงนั้นสินะแล้วก็คนอื่นล่ะ เอ๊ จะมีใครเข้ามาช่วยอีกเฟสหนึ่งไหมเนี่ยตอนนี้กองหน้าก็เจ็บแล้วนะไม่น่าจะมาถ้าจะมาได้ก็มีแต่น้องปอกแป๊กเนี่ยถ้าเป็นปอกแป๊กตอนนี้ก็คงจะบ่นว่าอะไรวะกูอีแล้ว โอ้ยนางกำลังฮิวกันอยู่อะตรงนั้นน่ะคิดว่าต่อให้มาตอนนี้ก็ไม่น่าจะช่วยทันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ไปเลยแล้วกันเออแล้วมันก็ฮิวกันเสร็จพอดีเลยเนี่ยว่าไงนักบินกองทัพเราเจอกันอีกแล้วนะได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้เธอฝากอะไรฉันไว้นะพร้อมที่จะเอาคืนหรือยังเธอน่ะฝากอะไรจะไม่ได้ลืมอะไรกันอะที่เธอจะเสแสร้งแกล้งทำเป็นลืมอย่างนั้นเหรออ้าวมีไม้มายากลซะด้วยฮะตอนนี้ก็หมดของเล่นแล้วสินะกลับมาเดี๋ยวนี้นะไม่ตัวดีอะอะไรมีการจะวิ่งสวนอย่างนั้นเหรอโอ้โหโดนตีแล้ววิ่งไม่หยุดเลยว่ะแม่คุณเฮ้ยคิดว่าจะหนีไปไหนได้กลับมาที่เดี๋ยวนี้ยังอีกยังจะกดอีโมดเล่นอีกไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำไม่ทำให้เธอลืมจริงๆเลยนะคนนี้เนี่ย วางปิ๊บปิ๊บไปก่อนแล้วกันหนึ่งอ่าจะไปไหนจะไป จะไปไหนคนเราจะโดดหน้าต่างหรือเปล่าอ่าโดดงั้นก็ตีหมอกไปเลยสิคะ มามะคนดีได้ข่าวว่านั่งเฟสสองเราไม่ใช่เหรอเราน่ะมานี่มะ อุ้มขึ้นมาก่อนเลยอืมเอาล่ะนั่งเก้าอี้ข้างหลังตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะลูกไปแล้วก็ปอกแป๊กก่อนหน้านี้เห็นเดินผ่านปิ๊บปิ๊บเราไปเครื่องเก่าลูก้านะถ้าจะไม่ผิดเออยู่ไหนกันนะอะไม่มีคนแตะเครื่องเลยเหรอ ไหนดูดิ โอ้จริงว่ะไม่ได้แตะเครื่องเลยหรือว่ามันฮิวกันอยู่วะอ้าวฮิวกันแล้วแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวหาที่วางปิ๊บปิ๊บก่อนวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันแล้วก็แถวนี้มีเปล่าวะ นางคงไม่ได้แอบมาแถวนี้ใช่ไหม ไม่มีว่ะโอ้ยคิดว่าอยู่เครื่องตรงนั้นนั่นแหละน่ะฮิวกันเสร็จแล้วด้วยเครื่องเก่าลูก้าน่ะคิดว่าใช่แต่ว่าคิวขอเอาชัวร์นักบินกองทัพก่อนนะคะเดี๋ยวเสียเวลาไล่อีกอ้าวปั่นเสร็จไปแล้วด้วยว่ะไม่น่าจะมาช่วยกันทันกันก็ขอวิ่งล่าเลยแล้วกันพวกเธอน่ะยังไปได้ไม่ไกลหรอกนะเพราะหูยังขึ้นอยู่ยังไงล่ะอยู่ตรงไหนนะวิ่งไปไหนแล้วเนี่ยฮะอ้าวกระโดดนี่ก็ไม่คิดจะเก็บเสียงกันเลยโป๊ะนะเนี่ยคนนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยสิว่าใครอ้าวกิลด้านี่เองลูกจะพับไม้ไปไหนเอาแล้วกูจะถอยหลังทำไมเนี่ยโอ้ถ้าเมื่อกี้ตีธรรมดาไม่ถอยหลังก็โดน terror แล้วคิวกูว่าคนที่ลนนี่ไม่ใช่เซอร์แล้วคนที่ลนก็คือคนที่เล่น hunter อุ้ยไม่โดนอ้าวพับไม้แบบนี้ก็โดนตีสิคะลูก เฮ้ยแล้วหูขึ้นว่ะแสดงว่าดอนอยู่แถวนี้อ่ะอ่ะเห็นรอยเท้านะดอนโป๊ะกันไม่เลิกเลยนะเด็กๆบ้านเกรซฟิลเฮาส์เนี่ย จะไปไหนนะหนีฉันไม่รอดหรอกนะดอน ตอนนี้เนี่ยก็มีแค่นายกับฉันแล้วนะ โอ้โห แล้วคิวจะดักไปทำไมวะเนี่ย รู้งี้ดักไม้ดีกว่า นางโยกที่เล่นแล้วคิดว่าลักบี้นางก็เหลือไม่เยอะแล้วแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็แดดไปช่วยเพื่อนแล้วก็แดดชนเรา แดดชนเราเออเลิศรอพับไม้พับตรงนี้ไม่โดนหรอกนะลูก เอาล่ะ แล้วก็พังไม้ออกไปก่อน หมอกเหลืออีกแค่สามวิเท่านั้น โอ้โห ฉีกไปโคตรไกลเลยแฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรตอนนี้หมอกเรามาแล้ว ถึงเวลาตายของเธอแล้วดอน จะวิ่งยื้อชีวิตไปมันก็เหนื่อยซะเปล่ายอมดีกว่านะดอน เพราะว่ามันจบแล้ว โอเค แล้วก็ตอนนี้เหลือน้องกิลด้าน่าจะใกล้ลุกเองได้แล้วนะคะ เอายังไงดีกิลด้าลูกจะลุกเลยหรือเปล่า อ้าวโอเค น้องลุกเลยว่ะชายลุกเองไปแล้วใช่ไหมลูกอ่ะอ้าวพับไม้พับทำไมก่อน <laughs> ข้ามกลับมาทำไมก่อน เออ เรียบร้อย เอาล่ะ ออกมาวิ่งเล่นกันขนาดเนี้ย พวกเธอก็น่าจะเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนส่งพวกเธอกลับบ้านอ่ะอ้าวอ่ะอ่ะยังพูดไม่จบเลยอ่ะโถเอ้ยรอให้เราพูดจบก่อนก็ได้อะไรกันครับเนี่ย อืม ฟันของเรานี่มันขาวจริงๆเลยนะเนี่ยจะว่าไป อ่ะ เออซองจูมานั่งทำอะไรที่หน้ากระจกบ้านเราเนี่ยฮะ อ้าวเด๋อกลับมาแล้วเหรอเนี่ยตกใจหมดเลยไม่ให้ซุ้มให้เสียงฮะ นี่นายแอบส่องฟันตัวเองในกระจกบ้านเราเหรอ เปเปล่าใครจะไปทำอย่างนั้นกันเล่ายายบ้าไม่มีหรอกนะ โอเค งั้นเราจะทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรที่เห็นเมื่อกี้แล้วกันนะแอมวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยหวังว่าคงจะชอบกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคิวต้องขอตัวก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย